งโมหนึบๆอย่างนี้เลย แม่ แม่
ไหม
แม่รู้เปล่าว่าผมทำเยลลี่ได้
เยลลี่อะไรอีกอะ
เยลลี่ที่เด็กๆมันกินนะ
ทำได้
เยลลี่แบบหนึบๆหนืดๆอะ
อืมกำลังร้อนๆเนี่ย
แล้วร้อนนี้ตั้งเยลลี่แตงโม
เนี่ยไป
เออเดี๋ยวผมไปซื้อแตงโมก่อน
ไปไปไปเลยไป
แป๊บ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  แม่ นะของที่เตรียมมา
เนี่ยเตรียมเสร็จ้แล้ว
โอ นี่นี่แตงโมมาแล้ว
โอ้ลูกอย่างใหญ่เลย
โอ้โห
มามามา
เรามาดูกันว่าแดงป่ะแม่ผ่าแตงโมครับ โว้
โอ้
แดงแป๊ด กำลังร้อนเลย ไม่ใช่แตงโมนะคน หวานเนื้อแตงโมครับ ปั่นครับ นี่เราก็ได้น้ำแตงโมแล้วนะผมเดี๋ยวเรากรอง แป้งข้าวโพด แป้งข้าวเหนียว น้ำตาล น้ำมันพืช น้ำแตงโม คนให้เข้ากัน ต่อไปนะครับน้ำที่เราผสมนะครับลงไปกวนในกระทะเลย กวนไปเรื่อยๆนะครับผมให้แป้งมันเป็นตัวนะครับผมนี่ เฮ้ยได้เลยเว้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเป็นตัวแล้วครับผมนี่ เดี๋ยวเราปล่อยให้เย็นแล้วไปนวดนวดแป้งกันต่อนะครับผม นำขึ้นมาพักนะครับผมแล้วเราก็ปล่อยให้มันเย็นก่อนนะ แป้งเย็นตัวแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามานวดกันเลยนะฮะนี่ เอาละครับผม นำเยลลี่แตงโมนะครับใส่พิมพ์ กดลงไปครับให้เข้าพิมพ์ โอเคนะครับผมเดี๋ยวก็ปิดฝาไปแช่ตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงนะครับ เรียบร้อยแล้วคนเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับว้าว นะครับ เปิดถุงออกโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะครับผม โรยไปเลยครับ อะไรแม่ ต่อไปตัดครับ เรียบร้อยนะครับผมเยลลี่แตงโมหนึบๆอย่างนี้เลย นะ อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่อะ
อ่ะ
ไม่
อ่ะ
ไม่กิน
อ่ะ อืม เนี่ย โอ้ อืม
เอาไอ้ได้ไอ้ได้เอิร์ธ พักก่อนแป๊บนึง ไม่พักก่อน
เท่าไหร่ครับ